เอ๊ะมันจะมืออยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเก็บผัก ในสวนของวาสนานะคะ ของคุณยายวาสนานะคะผักสลัดนี่คือปลูกเองนะคะมะระนี่ก็ปลูกเองนะคะนี่ให้ดูเจ้าของสวนค่ะอ่ะเจ้าของสวนกินโชว์หน่อยค่ะ ใส่ใจเดินวัน
เนื้อปลายังไม่ได้กินเลย
นี่จ้า ผักปลอดสารจ้า
ปลอดสารกันบูด
ผักปลอดสารค่ะปลาค่ะปลาค่ะ นี่ ปลาเผาเองเลยนะคะ
เองเผา ผมมะละกอมั้ง
มะละกออะไร ใส่น้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ห่อค่ะ แล้วก็เขมือบค่ะจ้านี่แหละจ้ะ
แล้วก็มะระ
แล้วก็กัดมะระต่อแล้วนะคะมะระปลูกเองนะคะขมปี๊ดเลยจ้าขมปี๊ดอืม อืม อืมคำต่อไปเตรียมเลยนะคะห่อแล้วค่ะหยิบเนื้อปลาค่ะหยิบเนื้อปลา
ไม่ต้องเอากลางออกค่ะ
ใส่ไปทั้งข้างเลยนะคะ
ยังมาทำประมงเลย
อืม
ชิจเริญ
ห่อจ้านี่แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ
ขอบเงาะ ความเหยาะนึก
ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะนี่จ้าราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ เนี่ยม้วนค่ะม้วนม้วนแล้วค่ะ
มือ
ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไปเลยอ่ำค่ะกัดมะระค่ะ กัดมะระเลยนะคะ
อันลูวี่ไปด้วยอัน
อืม กัดมะระเลยนะคะ อืมเอาเม็ดออกอืม อืม ตุยตุยเลยจ้ะพี่น้องจ๋าตุยตุยเลยนะจ๊ะ อืมคำต่อไปเลยนะจ๊ะโอ้ยซ้ำนี่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวไม่ทัน